โรงเรียนปลอดภัย ใส่ใจ ห่างไกลโควิด-19 ตามที่สำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน กระทรวงศึกษาธิการ มอบนโยบายในการเปิดภาคเรียนที่ 1 ปีการศึกษา 2565 ด้วยวิธีการออนไซต์ 100%
เราจะให้โรงเรียนทุกโรงเรียนนะครับ ประเมินตนเองแล้วให้พร้อมที่จะเปิดออนไซต์ก็คือมาเรียนที่โรงเรียนเหมือนเราเรียนปกตินะครับ
สวัสดีครับกับผมสมบูรณ์ธรรมลังกาผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาเชียงรายเขต1ครับ เกี่ยวกับเรื่องของการจัดการเรียนการสอนในสถานการณ์การแพร่ระบาดของโควิด -19 นะครับที่ทางสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาเชียงรายเขต1ก็ได้ให้ความสำคัญและก็เป็นเรื่องที่จะต้องมีการกำกับและติดตามก็ไม่ได้นิ่งนอนใจว่าในเรื่องของโรคระบาดตรงนี้จะหยุดได้เมื่อไหร่นะครับดังนั้นการสร้างความรู้ความเข้าใจ การป้องกันการดำเนินการแก้ไขปัญหาเหล่านี้นะครับก็จะให้เป็นเรื่องที่ทางเขตพื้นที่และสถานศึกษาในสังกัดนะครับต้องให้ความสำคัญและก็ให้ความใส่ใจซึ่งในการดำเนินการนะครับมีกระบวนการและมีวิธีการในการที่จะทำงานเกี่ยวกับเรื่องของการจัดการเรียนการสอนในช่วงการแพร่ระบาดของโควิด -19 อย่างนี้อย่างไรนะครับขอได้รับการติดตามชม เป็นลำดับต่อไปครับขอขอบคุณมากครับ
สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาเชียงรายเขต 1 จึงมีแนวทางในการดำเนินการให้โรงเรียนในสังกัดเปิดภาคเรียนอย่างปลอดภัยด้วยการขับเคลื่อนมาตรการ 5 พร้อมสู่การปฏิบัติประกอบด้วยสถานศึกษาพร้อม ครูพร้อม นักเรียนผู้ปกครองพร้อมแผนเผชิญเหตุพร้อมและพร้อมสรุปรายงานผลสู่การเปิดภาคเรียนอย่างอบอุ่นผู้ปกครองมั่นใจนักเรียนมีความสุข สนับสนุนส่งเสริมให้ครูและบุคลากรทางการศึกษาทุกคนรับการฉีดวัคซีนป้องกันโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 รวมถึงนักเรียนที่มีอายุ 5 ปีขึ้นไปต้องฉีดวัคซีนโดยการประสานงานกับสาธารณสุขในพื้นที่อำนวยความสะดวกด้วยการออกหน่วยลงพื้นที่ฉีดวัคซีนณจุดบริการโรงเรียนอย่างทั่วถึงการป้องกันการแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 โรงเรียนต้องปฏิบัติตาม 6 มาตรการหลัก 6 มาตรการเสริม และ 7 มาตรการเข้มงวดของกรมอนามัย กระทรวงสาธารณสุขอย่างเคร่งครัด รวมถึงมีการจัดทำแผนเผชิญเหตุ และมีการซ้อมแผนทุกโรงเรียนคำนึงถึงมาตรการป้องกันความปลอดภัยตั้งแต่นักเรียนเข้าสู่รั้วโรงเรียนด้วยการคัดกรองนักเรียนเป็นรายบุคคลนักเรียนทุกคนต้องสวมหน้ากากอนามัยตลอดเวลาหมั่นล้างมือ และเว้นระยะห่าง เพื่อความปลอดภัย ซึ่งจากการพัฒนาระบบ 3S Student Smart System ส่งผลให้มีการคัดกรองนักเรียนเป็นรายบุคคลอย่างมีประสิทธิภาพ ด้วยการใช้เทคโนโลยีเข้ามาเกี่ยวข้องในการดำเนินงาน ทั้งนี้โรงเรียนมีการปรับปรุงภูมิทัศน์ สภาพแวดล้อมภายในโรงเรียนให้มีความเหมาะสม ปลอดภัย ทั้งในห้องเรียน ห้องปฏิบัติการ ห้องพักครู ห้องประชุม โรงอาหาร สหกรณ์ร้านค้า รวมถึงบริเวณโดยรอบโรงเรียน ต้องจัดให้เหมาะสมกับการจัดการเรียนรู้ และการใช้งานตามสภาพบริบทของโรงเรียนแต่ละแห่งเมื่อพบผู้ติดเชื้อในโรงเรียน จะมีการรายงานข้อมูลในระบบ MOE COVID ของกระทรวงศึกษาธิการ ระบบ eCovid-19 Report ของสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน และให้ผู้ติดเชื้อพักรักษาตัว 5 วัน โดยปฏิบัติตามแผนเผชิญเหตุของโรงเรียนอย่างเคร่งครัด ซึ่งขอนำเสนอตัวอย่างการบริหารจัดการโรงเรียนบ้านสันโค้งเชียงรายจรูญราษฎร์
ในปีการศึกษา 2565 นี้โดยเราก็ มีมาตรการ จัดห้องเรียนนะครับให้เว้นระยะห่างอย่างน้อยคนละ 1.5 ตารางเมตร เราจะมีนักเรียนต่อห้องสูงสุดไม่เกิน 35 คนต่อห้อง แล้วก็ให้นักเรียนบุคลากร สวมหน้ากากอนามัยตลอดเวลานะเพื่อเป็นการป้องกันนะครับ ขณะเด็กมาจากบ้านเราก็กำชับรถตู้หรือผู้ปกครองที่มาส่งให้เด็กสวมหน้ากากอนามัยตลอด มีเจลแอลกอฮอล์นะครับพ่นล้างมือทั้งในรถไปกลับนะครับ พอเข้ามาโรงเรียนปั๊บเด็กก็จะได้รับการสแกนอุณหภูมิ แล้วก็ได้รับการพ่นเจลแอลกอฮอล์เข้าโรงเรียนประตูทางเข้า การทานอาหารอะไร เราก็ให้เด็กลงมาทานที่ข้างล่างในโรงอาหารตามปกติ ชุดแรกก็สายชั้นป .1 2 3 ลงมาก่อน เสร็จแล้วก็สายชั้นป .4 5 6 ลงมาทีหลังนะครับ กรณีที่เด็กป่วยเราก็ให้พักอยู่ที่บ้านนะครับ พักตาม ใบรับรองแพทย์ของทางสถานีอนามัย หรือของโรงพยาบาลนะครับ พักช่วงพักก็ เด็กที่พักเราก็สอนแบบออนไลน์ไปให้นะครับ เรามีแท็บเล็ต ในการสอนประกอบการสอนส่งออนไลน์ไปให้เด็กที่บ้านนะถ้าหายก็มาตามปกติ ส่วนเด็กกลุ่มเสี่ยงนั่งใกล้เพื่อนที่ติดอะไรแล้วก็มี ATK ให้ตรวจนะครับ เราถือว่าโควิดเป็นโรคปกติไปแล้วนะครับ เป็นหายได้ไม่ตาย เพียงแต่เฝ้าระมัดระวังไว้ล้างมือตลอดเวลาเว้นระยะห่าง ปิดใส่หน้ากากอนามัยตลอดเวลาครับ
โรงเรียนในสังกัดรวมใจเป็นหนึ่ง ในการร่วมขับเคลื่อนนโยบายและจุดเน้นสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาเชียงรายเขต1ประจำปี 2565 ภายใต้กรอบแนวคิด โรงเรียนปลอดภัย ใส่ใจคุณภาพ สร้างสรรค์โอกาส ประสิทธิภาพนวัตกรรม ส่งผลให้โรงเรียนเหมือนบ้าน นักเรียนมีความสุข เรียนรู้เต็มตามศักยภาพ ภายใต้สังคมเอื้ออาทรและอบอุ่น